สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาพอกับสองบ่าวอยู่ในป่ายางนาครับ หลังจากบ่ได้อัปเดตมาหลายอาทิตย์แล้วครับผม มัวแต่สูบสางครับ มื้อนี้มีแต่บ่าวพุ่มครับบ่าวต้นไปสูบสางครับ บรรยากาศในป่ายางนาครับผม ผักหวานครับ งามๆเลยครับผมโอ้ย แตกช่อแตกใบครับผม งามๆครับผมนะ ต้นถั่วหัวเลยครับผมปีนี้มีรุ่นครับ จังได้ก็ออกให้เห็นครับผม วันนี้บ่าวพุ่มหยุด มาเบิงเพิ่นเฮ็ดโพ่นให้ครับจ้างรถไถมาเบิก ป่าหญ้าหมองนี้ครับ ที่เฮ็ดโพ่นไว้ปลูกข้าวโพดไว้ปลูกผักพริกครับผม นี่ นี่ครับผม จากพูนหอดพี่ครับ พูนหอดต้นไม้ต้นนี้ครับผม ประมาณสองงานกว่าครับ แล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดร่องน้ำครับผม ปลาพุ่มสิปลูกผักหนามหรือว่า ต้นมะพร้าวครับผม กำลังสูบน้ำใส่ ครับ ฝั่งนี้เจ็ดโพ่น ที่ยาวหอดพุ่นครับผม สองงานกลัวครับผม น้ำกำลังมาครับผมพูนเปิดมาแต่ผุ่นป่าไผ่เป็นครับผม ฝั่งนี้สิเป็นป่ายางนาครับ เป็นอย่างว่าพุ่มคือเห็ดร่องครับบ่าวพุ่มสิเอาเห็ดผึ่งขมครับผึ่งขมยูค่า บ่าวพุ่มเคยไปเก็บ อยู่ในเขาหน้าปังเพิ่นครับ ออกช่วงมกรากุมภาเมษาเมษาครับ ก็เลยจำลองเห็ดในสวนของเจ้าของครับผม ครับ ฝั่งนี้ ต้นไม้ว่าในใหญ่ครับ ต้นนี้หนาตึ๊บเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวพุ่มสิพายางเบิ่งอีกรอบหนึงด้วยครับ เสียผักหนามมาปลูกน้ำร่องนี่ครับผม บรรยากาศฝั่งนี้ก็ยังเป็นป่าคือเก่า บ่าวพุ่มสิเฮ็ดโค่นหอดซื่อนี่ครับ ตัด ตรงมาหอดพูนครับผม เอาไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ โอ้ยบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสครับผม ตอนนี้สิเป็นทางรถครับดมรถกระบะพอดีครับ บ่าวพุ่มกับสิเฮ็ดสะพานใส่หม่องนั้นครับผม ตอนนี้เป็น ป่าไม้ตะเคียนครับแล้วก็ต้นบากครับ ใส่เสื้อเห็ดระโงกให้ผึ่งเรียบร้อยครับผม ฝั่งนั้นบ่าวพุ่มก็เฮ็ดคือกันครับผมย่าไปหอดปูนปูนพุดครับ อ้อมแดนเลยครับ ก็เปิดน้ำมึงว้าวหมองนี้ครับผม ก็เฮ็ดร่องตัดไปพุ่นครับ ฝั่งนี้บ่าวพุ่มสิใส่เป็นบักท่านครับผมกะสิล้อมมุ้งครับเวลาเพิ่นใหญ่ละออกหน่วยเพราะว่ากันแมลงวันทองมาตอมครับ นี่ตัวนี้เป็น พันธุ์แดงอินเดียครับผมแก้มแดงๆอ่องต้องคือจังแอปเปิลครับ รสชาติหวานอมเปรี้ยวครับผม แล้วก็มีนมสดครับ มีจัมโบ้ มีสามรสครับผม สี่สายพันธุ์ครับสองบ่าวมาปลูกแกมกันอยู่นี่ครับ ทั้งหมดสี่สายพันธุ์ครับ ตัวนี้เป็น สามรสครับผมปลูกได้ปีกว่าแล้วครับ บ่ค่อยได้หดน้ำครับน้ำท่วมเมื่อหันนี้ บ่คิดว่าสิรอดครับก็ยังรอดคือเก่าครับผม ปลูกฮอดล็อกนี้ครับผม ครับ ปลูกฮอดต้นนี้ครับผมฮอดล็อกนี้ ประมาณสี่สิบต้นครับ ป่าบานนี้ครับว่าพุ่มสิผ้าเขาปลาหน่อไม้ครับ กำลังออกนอครับผม นี่ครับ หดน้ำไปน้ำครับ บรรยากาศร่มรื่นแห้งครับ ไอ้ละนอว่าพุ่มว่าสีฟ้ามาเบิ่งนอครับ นี่แหนงครับผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศเอ้าครับผม หน่อไม้กำลังออกนอครับ เกือบทุกก่อเลยครับผม บรรยากาศป่าไผ่ร่มรื่นดีแห้งครับ ใส่ละนอ มีแต่แหนงครับ <laughs> เดี๋ยวเด้อครับผม ครับส่วนมากสิมีแต่แหนงครับผม กำลังออกนี่ตาม เงาเพิ่นที่ซับออกไปครับ นี่ก็นอใหญ่ครับตัวนี้เอาไว้เป็น ลำใหญ่ของเพิ่นครับตัวนี้มีสามลำก็สิตัดลำนี่ออกครับ นี่ลำนี่ออกสองลำจงไว้สามลำครับบางอันก็จงไว้หาครับ เสียดายเพิ่นสองบาทแล้วบ่ตัดออกครับ ใช่ละนั่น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  นั่นเลยครับนอ นี่ มืออื่นมือฮื้อได้ซับครับผม เง่าแป๊บเดียวครับแต่หดน้ำเพิ่น สิพายังชมเรื่อยๆครับ ใส่นอใส่นอครับ ช่วงนี้ก็ ลมมาหลายครับ ช่วงนี้ก็ลมแห้งครับผมเฮ็ดให้หน่อไม้เจ็บคิง ก็บ่อยากออกหน่อปานใดครับ นี่ครับ หน่อเพิ่น งามเลยครับบ่โฟกัสจักหน่อยครับ นี่ก็หน่อหนึ่งครับผม ใครสิได้ซับให้เบิ่งแล้วครับ นี่ฝั่งนี้บ่าวพุ่มกะ ปลูกกล้วยครับ ก็เฮ็ดเป็นร่องยาวอ้อมทิศอ้อมแดนครับ อ้อมไปจบกันอยู่หม้องครับผม ปล่อยน้ำมานำร่อง เสียไว้ปลูก เสียไว้ปลูกผ้าน้ำหอมครับผม มาเบิ่งอีกล็อกนี้ครับผมก็จังพอหลายอยู่ทางนี้ครับ ใส่นอใส่นอ ใส่นอครับผม ยางเหล่นก็จังเห็นหลายอยู่ ว่ามีมุดลงดินหรอบ่ ร่มรื่นดีแห้งครับ นอหนึ่งก็ยาวไปแล้วครับ นี่นี่ครับผม มวนผ้ามาคล้องเก่า <laughs> นี่ครับผม โอ้ยนองงามๆแกงหวานหวานเลยครับผม นี่ครับ มันก็แม่นครับผม นี่ก็แม่นครับ ใหม่งามๆ หน่อบักยาวเลยครับตัวนี้หักได้แล้วครับ เดี๋ยวว่าผมจะมาหักที่หลังครับผม หาหมูเพิ่นกันครับ นั่นนอหนึ่งครับผม ตัวพี่สามนอครับ ปาด เริ่มแล้วครับเริ่มจังๆละ เริ่มออกนอจังๆแล้วครับ อืม ได้หรอย่างแถวไหนมาครับครับ ช่วงนี้หน่อไม้ นอกฤดูกำลังออกหลายครับผม นั่นครับหน่อหนึ่ง นี่ตัวนี้แหนงครับผมแกงได้แล้ว มันน่างามครับ อันนี้บ่าวพุ่มกะตัดเอาต้น ที่ตัดออกจากมองหันมาช่ำมองนี่ครับ ใส่อีกเนาะครับ ผมท่าผมก็มีครับผม เดี๋ยวบ่าวพุ่มสิผ้าย่างอ้อมแดนครับ ปลาหน่อไม้กะ เบิ่งพอสังเขปไปครับผม ลมลื่นดีแห้งครับ ต้นบากกำลังงามครับผม นี่นะครับ โอ้ย ออกแหนงเก็บได้แล้วครับ มองหันบ่าวพุ่มจางรถเพิ่นมาครับบ่าวพุ่มถอดนอกล้วยออก <laughs> ปกตินอกล้วยสิอยู่นั่นประมาณสี่ห้านอครับ พอดีให้เป็นเห็ดร่องยกร่องขึ้นมาครับ ให้น้ำไหลน้ำร่องมาครับ เดี๋ยวบ่าวพุ่มสิพายางอ้อมแดนครับ พามาอัปเดตเบิ่ง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับผม เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับบ่ได้เข้าป่า บ่ได้เข้าสวน ป่ายางนาครับเป็นไผ่เพชรน้ำผึ้งเบอร์สามครับ หักมาจิ้มแจ่วกินได้เลยครับผม ปลูกทั้งหมดประมาณสิบห้าก่อครับ บ่ทันได้เอาหญ้าออกอยู่ครับ ถ้าแต่สูบสางครับ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวาน กำลังงามครับ ฝั่งนี้ เนี่ย จากฝั่งนี้ครับ มาฮอดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้สิเป็นบักพริกเพิ่นครับผมโมเมนต์ของสองบาวครับฝั่งนี้สิเป็นบักพริกของเพิ่นครับผมตัวนี้แดนสองบาวครับ ก็เฮ็ดเป็นร่องน้ำไว้ปลูกบักพร้าวน้ำหอมครับผม หรือว่าปลูกผักน้ำปลูกพืชน้ำก็ได้ครับ ข้างกอไผ่เลยครับ โอ้ยยาวหอดหัวโพ้นเลยครับ หัวอันสิเฮ็ดโพ้นใหม่ครับผม ติดกันเลยครับ แนมไปมีความสุขกับสองบาวบ่ครับพี่น้อง บาวต้นมาอยู่ก็เป็นวงโหวงเวียงจังไดหรอครับพี่น้อง อู้ยาวไปหอดครับ ตอนนี้เป็นปลาบักท่านครับ มีแต่หญ้า <laughs> ตัวนี้เป็นพริกฮอตครับผม พริกเอาไว้ตำบักหุ่งครับ นี่ ครับมีร่องตัดกลางจังสิครับผม ปลูกบักพร้าวน้ำหอมทั้งสองฝั่งเลยครับบ้านโอ้ยแจ๋วครับ ท่าน แดงอินเดียครับ นี่ อุ้ยข้าวเดียวครับ เอาผักหนามมาปลูกแซมๆน้ำนี่นะครับพี่น้องครับ ได้เก็บผักหนามแล้วครับผมบัดนี้มีรองน้ำ โอ้ยสดชื่นแจ่มใสบันครับผม มาบันครับบ่าวพุ่มสิพามาหย่อนเบิงหมองสิเฮ็ดโพ่นครับ ประมาณสองงานกว่าครับผม อันนี้เสียไว้ปลูกบักพริก ปลูก ข้าวโพดครับ ปลูกหอมได้เบิดครับผม อาจสิหกจักหน่อยเด้อครับผม นี่ครับ ฮอด เขตนี้ครับบ่าวพุ่มสิโลดปลาย่างหน้าออกบ่อนี่ครับ นี่ฮอดคู่ตัวนี้ครับ หม่องบ่าวพุ่มสิเฮ็ดโพน ปลูกปลายางนาใส่ละเด้ครับผมแต่ว่าย่อมเสียสละเอาไว้เฮ็ดโพนครับ หน่วยใหญ่เติบครับ ไว้ปลูกผักกิน ผักสวนครัวครับ สุดนี่ครับผม สุดบ้องแดนเลยครับผมพาพุ่มสีเฮ็ดฮอดสุดนั่น แล้วก็ หมองนี้เป็นทางเขาครับผม ทางเขามาแต่สวนทางนอกครับ สำรวจป่าจังหน้าจังหน่อยครับ ก่อนสองบ่าวสีขึ้นไปสวนครับผม นี่ครับผม อู้ยกำลังงามครับ โอ้สดชื่นแจ่มใสครับผม บรรยากาศในป่ายางนาครับผม เบิ่งความเจริญเติบโต ปีสองเดือนครับผม นี่สองตัวนี้บ่าวพุ่มมักแห้งครับงามงาม โอ้งามคักงามแน่ โซนนี้สิมีเห็ดปวกเบิดเลยครับเพราะว่าเป็นโพ่นที่มีปวกครับอยู่นี่ บ่าวพุ่มบ่ได้กำจัดถิ่มครับ มาแข่งก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งจักมือครับ แก่ทิมเบิดเลยครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครับ ยังกินได้อยู่ครับมะแข้ง มะแข้งมะเขือ ผักติ๋วกับโป่งยอดแล้วครับผมมือนั้นบ่าวพุ่ม เขามาสวนแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ตอนนี้ใบม่วง ไว้ใส่ต้มปลาครับ มีคนมาเด็ดไปแล้วครับผม โซนนี้แห้งงามครับ ต้นยางนา ผักติ๋วครับงามๆเลย โอ้ยกินหอดแกงเห็ดเด้วันครับผม เห็ด อันนี้เป็นม่วงเบาภาคใต้ครับ ปลูกไว้สี่ต้นครับผมครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ นี่แหละครับโดยรวมสวนทั้งสองเบา ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอลาไปก่อนครับผม ฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับจะพอกันมือไหมครับ บ่าวพุ่มสวัสดีครับ